สวัสดีครับทุกท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับ วันนี้โกโก้พ่อมดน้อยผมจะมาพยากรณ์ชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร ผมจะอธิษฐานเสี่ยงทายไพ่พยากรณ์ให้กับดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับ <coughs> จะเกิดลัคนาพิจิกก็สามารถรับชมรับฟังคำทำนายได้เหมือนกันนะครับ จะลัคนาพิจิกก็ได้นะครับ จะเป็นราศีพิจิก ราศีพิจิกก็คือจะเริ่มตั้งแต่ 15 พฤศจิกาคร่าวๆ 15 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 15 ธันวานะครับ นี่คือราศีพิจิกนะครับ จะเกิดเดือนพฤศจิกาก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ จะเกิดราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกก็สามารถรับชมรับฟังได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมจะใช้ไพ่อยู่2สำรับนะครับ ไพ่ตัวเลขก่อนนะ ถ้าพื้นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าดวงดีมีโชค ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนานะครับ ดวงชะตาของท่านมองเห็นหรือเปล่า ดวงชะตาของท่านถ้าขึ้นเอดแดงเอดก็คือตัว A นะครับ ถ้าได้เอดแดง10แดง ถือว่าชาวราศีพิจิกมีดวงดีมีโชคนะครับ แต่ถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายของชาวราศีพิจิก ผมจะอธิษฐานหยิบแทนท่าน ถ้าขึ้นมาเอ็ดแดง10แดงแน่นอน ปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนา ถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสี่ยงทายที่ขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำ ใช้ไพ่ตัวเลข6ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 มาดูกันนะครับว่าในเดือนนี้สิงหาคมชาวราศีพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ดวงดีมีโชคพื้นดวง6ใบแรกนี้ ขอให้ได้ไพ่เอ็ดแดงหรือ10แดงนะครับ ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำอ่ะมาวันทั้ง7เลยบอกอธิษฐาน6ใบโกโก้พ่อมดน้อยหยิบมาอะไรจึงไม่เป็นไรทำนายได้หมดนะครับ7ใบก็ทำนายได้นะครับ ก็คือผมจะใช้7ใบแล้วกันก็คือครบวันทั้ง7ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาตำแหน่งข้างบนเบื้องบนบอกว่าดาวพฤหัสเด่นนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ดาวพฤหัสเด่นสติปัญญาการงานค่อนข้างเด่นมีความคิดในมุมบวกมีความคิดในแง่ดีเรื่องต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นครึ่งทางมาแล้วค่อนข้างที่จะดี5แดงก็คือค่อนข้างเด่นนะ0ถึง9เลข5คือเลขกึ่งกลางนะครับชาวราศีพิจิก นี่คือ5อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยที่ทำงาน5คือดาวพฤหัสดาวสติปัญญาค่อนข้างเด่นทุกอย่างทรงตัวกึ่งไปทางบวกนะแล้วมาดูอีก6ใบกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับพร้อมๆกันเลย 10แดงชาวราศีพิจิกดวงดีมีโชคได้เอดแดง10แดงแน่ จะเป็นเลขบ้านหรือเปล่านะครับ5แดงดาวพฤหัสเด่นดวงดีแต่10แดงเป็น10แดงเหลี่ยมนะไม่ใช่10แดง หัวใจแต่ก็ถือว่าดวงดีมีโชคได้เอดแดง10แดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดดำ10ดำราชินี ผอมบาง ตัดความคิดมากกังวลหรือคิดในมุม ที่ไม่ดีออกไป ให้คิดมุมบวกเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะครับให้คิดดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่าน หรือท่านใดอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับที่บ้านคิดมากเกี่ยวกับที่ทำงานในเดือนสิงหาคมนี้หลายๆอย่างจะเริ่มดีขึ้นดวงดีมีโชคเอดแดง10แดงท่านได้10แดงเหลี่ยมเพชรเหลี่ยมปัญญามีสติปัญญาค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้คือตำแหน่งราชินีนี่อาจจะใช้คำพูดหรืออะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องอ่อนโยนหรือซอฟลงมาหน่อยก็น่าจะดีอยู่นะครับชาวราศีพิจิกนะ3ใบสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ห้ามพูดไม่เพราะห้ามพูดไม่เพราะเลข4ดำดับแม้กระทั่งอย่าใจร้อนอย่าพูดไม่เพราะแม้กระทั่งถ้าบางท่านอาจจะเจอคนผิดสัจจะผิดสัญญาเงื่อนไขอะไรต่างๆก็ได้เพราะว่าเลข4ดำเป็นเกี่ยวกับการผิดคำพูดผิดคำสัญญา พลังงานอื่นพลังงานที่3จะเข้ามาช่วยเหลือท่านนะครับห้ามคิดมากห้ามคิดไปในทางลบให้คิดในแง่ดีห้ามพูดไม่เพราะ6แดงดาวศุกร์เด่นจะมีคนเข้ามา รักท่านเมตตาท่าน ก็ได้ บุคคลอื่นบุคคลที่3จะนำโชคมาให้ท่านก็ได้เพราะว่าตำแหน่งนี้3แดงมีแต่สิ่งเกื้อหนุนแม้กระทั่ง3แดงก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานอื่นพลังงานที่3ที่ดีๆจะนำพาความสำเร็จนำพามาให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับ ดีมากๆเลยยกเว้นอย่าคิดมากใบนี้ห้ามคิดมากเลยแล้วก็ห้ามพูดไม่เพราะให้พูดเพราะๆนะดวงดีมีโชคเอแดง10แดงถ้าได้10แดงนะครับ ยังไงก็เป็น10ถึงจะเป็น10เหลี่ยมก็คืออาจจะต้อง ใช้เหลี่ยมคมปัญญานิดหน่อยมันอาจจะไม่ได้ตรงๆเท่าไหร่นะครับเรามาดูการคำพยากรณ์ที่2ในส่วนของดวงชะตาไพ่ยิปซีเปรียบเหมือนดวงตาที่3จะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกผมจะใช้ไพ่7ใบนะครับอ่ะครบวันทั้ง7พอดี1 2 3 4 5 6เป็นคำพยากรณ์นะครับจากโกโก้พ่อมดเสียงไทยให้ท่านนะครับ อันไหนดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับส่วนอันไหนไม่ดีก็ขอให้เป็นแค่คำพยากรณ์นะครับ กรรมปัจจุบันให้ผล 80% เลยนะ กรรมอดีตให้ผล 20% คำพยากรณ์อะไรต่างๆ ทั้งลายมือกากบาทกลางฝ่ามือดวงชะตาต่างๆ ถ้าเราทำกรรมปัจจุบันที่ดี 80% ท่านก็ดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้า ท่านทำดีอยู่แล้ว ลายมืออะไรต่างๆก็ดีอยู่แล้ว แล้วคำพยากรณ์ก็มาดีมาก ให้มั่นใจได้เลยว่าดวงท่านในเดือนสิงหาคมนี้ดีแน่นอน The Star นะครับ พระแม่ธรณีเปิดทาง พระแม่ธรณีเปิดทางใจเย็นๆ สิ่งต่างๆ อะไรต่างๆ จะนำพาเข้ามาด้วยบุญกุศล ใจเย็นๆหน่อยนะครับ แม้กระทั่งนี่คือทำบุญกรวดน้ำจะไหลหลั่งมาตามบุญวาสนา เมื่อบุญเต็มเปี่ยม ใครก็ห้ามไม่ได้ในการที่เราจะได้ในสิ่งที่เราควรได้นะครับ ให้จำคำนี้ไปเลย6ถ้วยนะครับ ดาวคู่รักบางท่านที่เกิดราศีพิจิกคู่รักจะนำโชคนี่คือเลข6 6ถ้วยนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย6ถ้วยนี่ก็6แดง เลข6นำโชค ดาวศุกร์นำโชคนะครับ ชาวราศีพิจิกนี่ก็สัมพันธ์กันกับไพ่ตัวเลขเลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจะเชื่อหรือไม่เชื่อบุญกุศลมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว1,000,000%เมื่อเวลาเต็มเปี่ยมไม่อยากได้ก็ต้องได้เมื่อเหตุและผลเต็มเปี่ยมสิ่งที่คุณควรจะได้คุณจะได้แน่นอน ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงกลางเลยนะครับเดือนนี้อาจจะหลายๆท่านที่เกิดราศีพิจิกอาจจะ เข้าไปในโหมดของธรรมะอาจจะสนใจเรื่องบุญกุศลมากขึ้นก็ได้แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน นับถือธรรมมาจะเปิดทางให้ท่านมีความสำเร็จหรือนี่ก็ไพ่เฮอร์มิต เบื้องบนอีกแล้วนะครับ จะนำพาคู่รักมาให้ท่านจะนำพาคนดีๆมาให้หรือคู่รักของท่านก็จะมาจากการเบื้องบนนำพามาก็ได้ อันนี้คือไพ่พยากรณ์ หรือท่านและคู่รักของท่านจะได้รับความเมตตาจากเบื้องบนพอสมควรอาจจะได้ไปทำบุญด้วยการร่วมบุญกันอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ชาวราศีพิจิกดวงดีจังเลยนะครับดวงดีมากๆใส่ไม่ใส่ก็มองเห็นเท่าเดิมแต่ก็ใส่ดีกว่านะครับ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวยอดเยี่ยมสิ่งที่ท่านทำแล้วถ้าคิดว่าดีก็ทำเลยไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นเราพอใจจะทำเราก็ทำแต่ถ้าสิ่งไหนมันเบียดเบียนตัวเองแต่เป็นการเบียดเบียนกิเลสเรามองแล้วว่าเป็นการเบียดเบียนกิเลสเราก็ต้องทำถ้าเราขี้เกียจเราอยากจะไหว้พระมีสิ่งให้ขี้เกียจให้ทำเราก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งใดก็ต้องทำสิ่งนั้น แล้วท่านอยากได้เงินหรืออยากมีโชคท่านก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจท่านมีเวลาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเท่าไหร่ ชาวราศีพิจิกมีเวลาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเท่าไหร่แล้วท่านจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทำบุญมามากเท่าไหร่ ถ้าไม่เคยทำเลยแต่อยากได้ขอเอาอย่างเดียวนี่ บางทีก็อาจจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นการได้แล้วก็ติดค้างบุญกุศลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างธรรมะของสมเด็จพุทธาจารย์โตที่บอกว่าลูกเอ๋ยบุญเราไม่เคยสร้าง กรรมดีเราไม่เคยสร้าง เราไปเที่ยวอ้อนวอนขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราได้มาเท่ากับเรายืมบารมียืมบุญกุศลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะครับ แต่ถ้าเราทำไว้ สมมุติว่าทำไว้5 บาท แต่เราอยากได้สัก10 บาท เบื้องบนอาจจะให้มา5 บาท เราก็ติดค้างไว้ เวลาเราได้อย่างอื่นมา เราก็ต้องชำระคืนเบื้องบน นั่นก็คือเรื่องจริง ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกยินดีด้วยครับ บุญกุศลเปิดทางนำพามาทั้งคู่รักคนรักความสำเร็จ The Magician ปาฏิหาริย์มีจริง เชื่อมั่นศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีหรอกครับว่าทำดีได้ชั่วนี่ไม่มีความชั่วกับความดี คนดีก็ทำบุญได้นะครับ คนชั่วก็ทำบุญได้ หลวงปู่ชาสุภัทโทวัดหนองป่าพง หลวงปู่บอกว่า คนดีกับคนชั่วต่างกันยังไง คนชั่วก็คือคนที่ละความชั่วยังไม่ได้ ก็ยังเป็นคนชั่วอยู่ แต่คนชั่วหรือโจรหรือคนบาป ก็สามารถปล้นเขาเอาไปทำบุญทำทานได้ คนดีก็ทำทานได้ โจรก็ทำทานได้ ไปปล้นเขามาลักเขามาขี้โกงเขามา ก็เอาไปทำบุญ บุญบุญใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าทำบุญแล้วไม่ละบาป มันก็จะเรียกว่ามันก็จะมีรูรั่วอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่ท่านสามารถทำได้นะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยแนะนำเลยว่า ถ้าท่านไม่ทำชั่วละชั่ว ท่านจะได้เป็นคนดีทันทีเลยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ